ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำมูลกสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง มูลเหตุแห่งธรรมทั้งหลาย มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธอทั้งหลาย ถูกถามอย่างนี้ ควรตอบพวกอัญญะดิรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย 1. ธรรมทั้งปวง มีฉันทะเป็นมูล 2. ธรรมทั้งปวง มี มนสิการ เป็นต้นกำเนิด 3. ธรรมทั้งปวง มีผัสสะ เป็นเหตุเกิด 4. ธรรมทั้งปวง มีเวทนา เป็นที่ชุมนุม 5. ธรรมทั้งปวง มีสมาธิเป็นประมุข 6. ธรรมทั้งปวง มีสติเป็นใหญ่ 7. ธรรมทั้งปวง มีปัญญาเป็นยอดยิ่ง 8. ธรรมทั้งปวง มีวิมุตติเป็นแก่น 9. ธรรมทั้งปวง มีอมตะ เป็นที่หยั่งลง 10. ธรรมทั้งปวง มีนิพพาน เป็นที่สุด ข้อความเหล่านี้มาใน พระสูตร อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 24 ข้อที่ 58 หน้าที่ 126 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญา แด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การรู้ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา จะทำให้เรามีปัญญา ในการดำเนินชีวิต สิ่งทั้งหลายทั้งมวล ก็รวมลงในคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วนั่นเอง เจริญพร